สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม WWE 2K 22แมตช์ชิงแชมป์ WWE ไบอันเดลเนลสันขอเจอแลนดี้ออตันข้ามค่ายมาเลยนะอยู่กันต่อในศึก TLC แมตช์นี้ตั้งใจจะให้เป็นแชร์แมตช์ แมตช์ใช้เก้าอี้มาก่อนเลยข้ามค่ายกันมาแต่ก็เป็นสิทธิ์เก่าค่าย WWE ไบรอันเดนิเออสันจากทีมแบ p ค o ู c คอมแบทขับเดี๋ยวตบเลยนะฮะมาถึงกลางแล้วพี่แก หรือชื่อที่ค่าย W W E ก็แดนนี่เอาไบอันนั่นแหละตอนนี้ล่าสุดต,ต้องปิดตาข้างนึงปั๊มแล้วได้รับบาดเจ็บนะกระดูกใต้ตาแตกมั้งแต่พี่แกก็ไม่ไปรักษานะปั๊มช่วย คนจริงนี่ต้องเจอคนจริงเหมือนกันอส,สรพลปลายแชมป์ม W W E เรนดี้ออตันเออเห็นภาคแรนดี้ต้องเออแล้วนะ คู่นี้เคยเจอกันอยู่นะช่วงปี2013เปิดศึกกันอยู่เริ่มจากตอนที่แลนดีอ้ออตันแคทอินในศึกซัมเมอร์สแลมปี2013นะมี<บ>ทิปเปอเอสมาช่วยเหมือนทิปโปอรเอสประธานเชมป์มให้แลนดีอ้ออตันเลย นั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการเปิดสึกกันของสองคนนี้คลิปนี้มาเจอกันอีกแต่ต่างค่ายแล้วพี่แพ้อยู่อีกค่ายซะแล้วเปรียบเสมือนศักดิ์ศรีของสองค่ายพี่ตัน้นถ้าเสียแชมป์นี้ขายขี้หน้าเลยนะ เสียแชมป์เหมือนเสียศักดิ์ศรีของค่ายไปให้อีกค่ายขนาดนั้นเลยนี่คนดูตะโกน rko rko เออเป็นเจ้าถิ่นไงแนะนำตัวหน่อยจากอบเบอดีนวอชิงตันไบรอันเดนิเอลสันนี่ไม่ลืมที่จะเยส O, ush, the กลับทีนเก่าเยสเลยทางด้านแชมป์จากเซนต์หลุยส์มิสซูรีกีปบอนไม่รู้ฟ<เ>ังไม่ทันเจ้าของฉายาเดอะไวเปอร์แรนดี้โอ้ทัานแต่แค่นี้แหละแอดเดี๋ยวเสียงหายเก็บไว้ภาพ ศึกศักสกีระหว่างค่ายจิงแชมป์ดับเบิลยูดับเบิลยูอีแมตต์นี้แลนเอ้ยแมตต์นี้แอดเล่นเป็นแลนดีด้ออตตันอ้ออลุยเลยต่อยต่อยต่อยอาเว้าโดนเตะพับนอกโดนเตะอีก,ต,อกตบแล้วอะไรปัดออก เขยเขยซัดเข้าไปขามไข่เนาะเองเนี่ยเออเอาโดนทุ่มเลยอุ้ยทุบว้าวต่อยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เตะด้วยเออต่อยต่อยกระโดดดับคิกมันหลบทำไมวะเออเดี๋ยวเองโดนตกให้อย่าหือกับพี่อุ้ยอู้หูยอู้หูยมาเป็นคอมโบโดนก้านคอ เอาใหญ่เลยแม่นี่แน่สูสีอยู่ชอบชอบมากอดหน่อยคิดถึงไม่ใช่แล้วมานอนอย่างนี้เล็งสวยๆเฮดช็อต,อตไปเลยทิ้งเขานะเตืรอไปอขออีกอมันหลบบ้าจริงแทงเข่าเลยต่อยจ้วงจ้วง โดนซัดท้องพอ,อ,อพี่แพ้ก็เอาเรื่องนะถีบไปเลยตื่นขึ้นมาน้องเดี๋ยวพี่ลือของก่อนลืมไปแมทนี้แช่แมทนี้มีแต่เก้าอี้นะใช้ได้แต่เก้าอี้แต่ที่จริงใช้อะไรก็ได้ <c oughs> มันก็เป็นแมทไม่มีกติกาเลย โอ้ยนี่สองเลยพี่จะใช้เก้าอี้น้องก็ถีบให้จะกวนเสะมาขอตีหน่อยเน้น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 ตีโอ้หลุดมือเป็นไรของเองแพะบินบินเกอร์มาขอตีอีกโอ้วาววาวายังไงวะเออแมภาาคนี้เสียดายทำคอนเจโตไม่ได้ มันตัดระบบนี้ออกอ้ยเซ็งเลยมาสกัดจุดจุดนี้แหละเดี๋ยวขอเอาเพิ่มนะเก้าอี้เออคนดูตะโกนวีวันเทเบิลดี๋ยวแมตต์เก้าอี้เว้ยแม่แมต์เก้าอี้ชาเก้าอี้เซ่อพี่แพ,พ,พ้ใจเย็นโอ้ยปัดออกนี่แน่ มนนี่เลยไปเจอมันได้ซะเอาละฮะเก้าอี้ตัวที่สองยังไม่พอนะต้องเอามาเยอะๆใช้ให้คุ้มเลยพี่แพ้ตื่นแล,แล้วเดี๋ยวมาขัดขวางเราอีกเดี๋ยวขอจัดการก่อนทุบให้ <Lights out. S 1> เอออย่าก,กวน วิ่งมาลูเทสเพสหน่อยนี่บอกอยากกวนไงพี่ลื้อของก่อนเอแลนดี้แลนดี้ขอบใจมากคนดูใครชอบก็กดไลค์ให้พี่ด้วยขอ,อต,ตีหน่อยเน้นๆเดี๋ยวเก็บต่อเก้าอี้เนี่ยเจ้าให้หมดเวทีเลยจะได้เป่าไม่รู้พี่แพ้ก,กวนนานไง เอ็งนิกแม่เอานี่ปัดได้มาเจอมันไดโอ๋อะไรวะติดบักโอ้ยเออช่างมันมาตัวที่ห้าขาดอีกตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวจัดการก่อนไปเฮ้อเอาเก้าอีมากองกันไว้อะนี่เดี๋ยวทำช็อตเด็ดให้ดูโอ้ตื่นโฮ้ยมา ทุบนี่นอนกองเก้าอี้ไปมาตีกันเลยดีกว่าพี่เกียร์เก็บอีกตัวละโอ้โดนอัปประคารแทงเข่าซไ์ไปไปไปพี่จะโชว์ช็อตเด็ดเอามากองกันไว้นี่เรามีหัวคีเอทสถาปนิกเก่าโอ้ยหลบดอปคิกเอา ทำไมไม่โดนวะโอ้โหโอ้ยผิดจังหวะโดนเลยเจ็บบ้องหูเลยเฮ้อโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห,โโหขยีข่ายีเป็นอีเลยจุกโอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยกระโดดโ,โดนทิ้งเขา่าโอ้โหสอกก็พอมั้งพี่มาเป็นเข่าโกรธด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยฉีดเล็กเกือบอุ้ยที่แพ้มันร้ายแายม่ให้ลังสิทธ์ไล่ก็พอแล้วโ <c oughs> อ้ยอะไรวะเนี่ยดรอปคลิกสวนเดี๋ยวเอาให้ได้ะเอาให้หมดเออเดี๋ยวนอนไม่หลับอ่าหมดแล้วะอะเก้าอลีหกตัวตีไป ตีดื้อนักแหมตีนี่อะไรเพียบไม่ต้องห่วงตีเนี่ยนี่กระถุงนี่ชายไม่อั้นนะแดเนียลใบอั้นต้องเจอฟาดไม่อั้นนี่เอาให้ได้เว้ยมาดื้อจังอุ้ยโอ้หูยโดนซิกเนเจอร์เตะปะปะเค้น โอ้โ,โอ้โหไม่ใช่ก็สอบทรายนะเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหดอกสุดท้ายการคอถีบเลยเองเยอะแล้วดรอปคิกไปมาเก้าอี้กองตรงนี้งั้นพี่เปลี่ยนจุด,อ,ดอ่าฮ่าทำเลดีฮะเฮ้อโอ้โยบอกทำไมว่วะเนี้ยเอาเฮย้ยโอ้โย โดนเข่ากระแทกเฮ้ยอ้้หเกือบแล้วตูเกือบเสียแชมป์ให้เอไอแล้วมันอยู่แล้วตูอพี่แพ้ทำอะไรวะโอ้ทำกับดักเว้ยเฮ้ยแซ่บอุ้ยอ้าวโอ้โหแตกเลยแลนดี้เราอ้โหอันนี้โอ้้หไม่เอ้ยแล้วมาบังอาจนักเอง เอาละรอบนี้ไม่น่าพลาดอัพเปอร์คัตไปทีนึงบางอาจทำให้พี่เสียเลือดเองต้องชดใช้ด้วยหัวของเองมาซูเปอร์อาร์เคโอใส่กองเก,ก้าอีเอ๊ะเดี๋ยวอะไรเกิดอ,อะไรขึ้นใครมาเอ้ยไอ้บักเชมัดไอ้มิสเตอร์มันนี่เดอะแบงค์เฮ้ยจะมาใช้สิทธิ์ขึ้นมาเลยมาตอนนี้พี่พร้อมอยู่เอา เมาร์ทบอกไม่พร้อมอะไรวะโอ้โหไอพี่แพ้มันเตือนต่อยโดนตอบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาใหญ่มานี่เลยเอาโดนรีเวิร์สโถโดนอีกโอ้โหเตะเก่งมากอืมศอกเอาดนี้ายนนกมากับดาครไปโดนเองนี่มาประหารชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย,ยมันยังไม่ได้ที่อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาท่าอื่นไปก่อนเน็กเบเกอร์เกเเ็เก้าอีมาเนี่ยมันต้องมีเหตุครับเดี๋ยวทำให้ดูจะได้ดูไหมเนี่ยจะพยายามแล้วกันอ่นี่ยถมไปเลยถมมันไปเอามันวางยากครับมันเล็งไม่ได้ต้องกะเอา จจะพยายามมาถมไปเลยถมไปแล้วกระโดดทิ้งศอกเอก็เท่ดีนะแต่ไม่เรามีดีกว่านั้นเออแบบหนึ่งพึ่งตื่นอย่าพึ่งตื่นดิเฮ้ยมาไหนๆตื่นก็ตื่นมานี่เลยอะเคโอกเก้าอี้นี่แหละโกดูยเลือดแตกครับปีดปีดไปแพ้เรียบร้อยครับพิทันรักษาศักดิ์ศรีของค่ายไว้ได้โว้ย เกือบ yeah. แย่บองก,กัดแชมป์ W W E ไว้ได้เล่นเอาลากเลือดอยู่นี่เลือดเต็มหน้าเลยเรนดี้ออตตันครับน,นี่เอาชนะได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรองคู่เอกแล้วเดี๋ยวคู่เอกนะ จริงแชมป์ยูเนเวอร์แซลเดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ครับพี่ตั้นฉลองเลยไวเ้เจอไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเดี๋ยวมันต้องเดือดเดือดเดือเดอเป้าไม่รู้นะจะพยายามแต่คลิปนี้นี่เดือดเดือดใช้ได้เลยลาไปก่อนสวัสดีครับคลิปนี้